รีวิวเจ้า ที เอ็น ที สามร้อย นะครับ คันนี้เป็นรถปี สิบหก นะครับ เอกสารครบนะครับ พร้อมโอน คันนี้มีแต่ง มีแต่งท่อนะครับ เปลี่ยนท่อมานะครับ ถ้าใครชอบท่อแต่งก็คันนี้เลย หรือจะเป็นท่อเดิมมีเปลี่ยนให้นะครับ ยางหน้าหลังใหม่ๆนะครับ ยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ ยางปี สิบเก้า นะครับ ส่วนมากจะจอดซะส่วนใหญ่นะครับ เปลี่ยนมาก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย เจ้าของเดิมแจ้งไว้นะครับ มีแต่งกันล้มนะครับคันนี้ ชุดสียังสวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถังไม่บุบนะครับ เลขไมล์วิ่งไปที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ รถใช้งานนะครับคันนี้ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับสำหรับรถ ห้า ปีนะครับ วิ่งปีละหมื่น เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ ทีเดียวติดนะครับ เพิ่งล้างเสร็จ อารมณ์สี่สูบเลยนะครับ อาจจะเบิ้ลไม่ได้นะครับ อยู่ในหมู่บ้านเนาะฝากติดตามเฟซน้องเก้าน้องเกลด้วยนะครับ มีรถมือสองสภาพดีเข้าเรื่อยๆนะครับ ขายไม่แพงนะครับ ขอบคุณครับ